พ่อแม่คุณนะมีลูกกี่คน
พ่อแม่น่ะปั๊มออกมาเยอะมาก
แม่ปั๊ม
เหมือนแม่พิมพ์อะไรอย่างงี้ป่ะ
แม่ปั๊มแม่ปั๊มแม่ไม่พิมพ์จะเอาไงจะแม่ปั๊มหรือพ่องปั๊มหรือจะพ่องแม่งปั๊ม
จื้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะมาเจอกับไข่นุ้ยอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นุ้ยเนี่ยตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่านุ้ยเนี่ยมีแขกรับเชิญนะคะที่เป็นมนุษย์คนแรกขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ว่าน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ว่านฮะคือแบบนุ้ยเนี่ยตื่นเต้นมากนุ้ยเนี่ยติดตามพี่ว่านมานานมากค่ะโอ้แต่งเพลงร้องด้วยสุดยอดครับผมรู้สึกนับถือ
เหรอนุ้ยได้ดูพี่ด้วยเหรอเนี่ยมันมี YouTube นาคพรีเมียมใช่ไหมเป็นนาค Family ที่ดูได้4คนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แจ๋วเลยพี่ถามเป็นความรู้ได้ไหม
ได้ครับผม
ปกติเนี่ยอยู่ที่ไหน
นุ้ยคิดว่าพี่ว่าน
โอ้ยฟังก่อนสิ
พี่ว่าน
ฮะไม่ต้องพูด
อย่าตบและรุนแรงในช่อง softpomz ครับผม
อ๋อโอเค
ต้องทนุถนอม
โถโถ
นากำลังจะสูญพันธุ์แล้วรู้ไหมอ่ะ
โอเคนี่คือนางนาคหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าว
อันเนี้ยเป็นนายนาคถ้านางนาคต้องแขนยาวๆ
เก็บมะนาวเหรอ
ส้มโอ
เก็บส้มโอ นายนาคเก็บส้มโอนางนาคเก็บมะนาวเอาอย่างนี้พี่ถามก่อนเมื่อกี้ยังไม่ตอบพี่เลยว่าปกติอยู่ที่ไหนเนี่ยเธออยู่ที่ไหน
ปกติก็อยู่ในตู้ที่บ้านนะคะ
ไม่ใช่ปกตินาคก็อยู่พระโขนงสิ
นั่นมันนางนาค
ไม่ก็นายนาคก็อยู่พระโขนง
นางนาคก็อยู่พระโขนง
ไม่นายนาคก็อยู่พระโขนงปกติคุณอยู่เนี่ยคุณคุยกับใครบ้างอะ
ปกติเหรอก็คุยกับ Google
คุย Google อ๋อ
แล้วก็คุยกับพี่ชาร์ป
พี่ชาร์ป
ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยปกติคุยกับคนนั้นน่ะ
พี่ชาร์ปเป็นคนยังไง
พี่ชาร์ปเป็นคนที่แบบชอบแกล้งไข่นุ้ยครับ
เฮ้ย
อ๋อเหรอคุณชอบแกล้งเขาเหรอ
ใช่
จริงพี่
เอางี้คุณไข่นุ้ยคุณอยู่กับพี่ชาร์ปเนี่ยมากี่ปีละ
ปีหนึ่งครับผม
เอาความจริงมาพูดกัน
ก็ความจริงจะตบ
หยอกกันเล่นๆหยอกกันเล่นๆอ้าวอยู่กันมากี่ปีแล้วกับพี่ชาร์ปเนี่ย
ก็ปีเดียวไง
ปีที่แล้วใช่ไหมและนี่ก็มีพฤติกรรมแปลกๆไหมคุณชาร์ปเนี่ย
แปลกๆแบบเป็นร่างทรงอย่างเงี้ย
อ๋อย่าบายันเหรอย่าบายันคิมิโนโตะเหรอเรื่องราวปนกันไปหมดแล้วนะฮะยังไงอีมิงมิงมิงมาเนี่ยมิงมิงมิง
แปลกๆยังไง
มิง มิงมิง
พี่ว่านต้องใจเย็นนิดนึง
โทษทีครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่แบบนุ้ยเชิญพี่ว่านมาเนี่ยเพราะว่านุ้ยอยากจะเป็นแบบคนตลก
เหรอร้องเพลงได้ไหมล่ะร้องเพลงได้ไหม
วันเพ็ญเดือน12น้ำกันนองเต็มตลิ่งนี่ ชโย
แค่นี้ก็ตลกแล้วสุดยอดเลย
นุ้ยงงไปหมดแล้วมันคือยังไงนะ
นุ้ยงงไปก่อนตอนนี้กี่ขวบแล้วนะ
ตอนนี้เหรอ1 ขวบ
โอ้1 ขวบกำลังดีเลยคือพอโตขึ้นไปเนี่ยเราจะเข้าใจว่าที่ทำเมื่อกี้มันตลกมากมันสนุกมากคือแค่วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งชัยโยตลกมากคือพี่ขอบคุณมากที่นุ้ยให้พี่มาวันนี้จริงๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันเติมเต็มชีวิตพี่มากเลยไม่มีใครร้องเพลงลอยกระทงแล้วจบด้วยชัยโยให้พี่ได้ยินมาก่อนเลยนี่คือทองคำของวันนี้ของพี่เลยเราลองร้องพร้อมกันไหมล่ะ3 4วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งชัยโย ไอ้กล้องเจิกเลยนี่กล้องเจิกเลยตากล้องไม่ไหวเหมือนกันนะนี่ไฟกระพริบเลยไฟกระพริบดูนี้ไม่ได้เปิด คือมันฮาจริงมันฮาแบบเขาเรียกว่าฮาแบบธรรมชาติเวลาอยากเป็นคนตลกเนี่ยเราอย่าไปตั้งใจตลกเป็นธรรมชาติเป็นตัวเองได้เลย
เป็นตัวหน้าที่เป็นธรรมชาติ
เป็นตัวนาคที่แบบว่าพูดธรรมดาก็มีคนมีความสุขได้นอกจากเพลงลอยกระทงพอได้อย่างอื่นไหมเพลงอื่น
ภาษาอังกฤษพอได้อย่างสีเหลือง
สีเหลืองก็สวยดี
ครับ
เห็นไหมนี่
สีเหลืองสวย
เราไม่นี่เราเล่นแบบไม่ต้องตั้งใจเล่นเห็นไหมนี่คนดูฮะกล้องเจอแล้ว
ไปสั่งเขาอีกแล้ว
โอ้โหกล้องสั่นเลยนี่ G Master เอาไม่อยู่นะการสั่น5แกนนะไม่อยู่นะถ้าเกิดเรียกต่อไปไข่นุ้ยจะ
อ๋อผลิตภัณฑ์ต้องเข้าตอนนี้
top form ขนาดนี้ต้องการสั่น 15แกนนะคำผวนพอได้ไหม
อ๋อ พอได้
เอ้ยยังใช้เมียง
เชียงใหม่
ไกลไหม
ใกล้ไกล
เนี่ยสนุกแล้วแล้วก็บินเครื่องบินไปกันก็สนุกคนก็ฮาทั้งเครื่องบินเลย
อะไรนะมันเกิดขึ้นแล้วเหรอ
เกิดขึ้นแล้วนี่คือตลก gen ใหม่ 2022 เนี่ยต้องมีชื่อไข่นุ้ยในหน้าบันทึกของรอยยิ้มของคนดู
โอ้โหขนาดนั้นเลยโอ้โหสุดยอดเลยแล้วมีเวอื่นอีกบ้างคะถ้านุ้ยอยากจะแบบทำให้แบบตลกก็สาวชอบถูกใจอะไรเงี้ย
สุดยอดเลยเพื่อนรัก คุณฟิล์มเชิญหน่อยฮะ
โอ้โหสวัสดีนะคะต้อนรับพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มทำเลขาแคมคือเขาจะมาเข้าห้องน้ำแต่ว่าไม่เป็นไรเขาผ่านไข่นุ้ยเนี่ยต้องแซวเขาแล้วเพราะเราจิโก้ไงเราจิโก้
อ๋อเซล มาเจอจังจึก
ไข่นุ้ยเนี่ยวัยรุ่นนาคมาจีบเขาอยากจะแซวหญิง
ใช่ครับ อยากจะแบบอุ้ยตบ
เอาเลยจีบหญิงเลย
อยู่ดีๆให้จีบอันนั้นไม่เคยมีประสบการณ์นะเขินอ่ะ
ไม่ต้องมีประสบการณ์หรอกมันอย่างนี้แหละครั้งแรกก็จะเจ็บนิดหน่อยครั้งต่อไปทรมานล้วนๆเชื่อพี่
เอ้า
หมายถึงการจีบเหรอะคะ
ใช่ ไปเลยไข่นุ้ยนี่คุณฟิล์ม
พี่ฟิล์มครับ
ว่าไงน้องสาวว่าไงน้องสาว
ว่าไงน้องสาว
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ใช่เมียง
เฮ้ย
หุยเขารับรักเลย
ไกลไหมไกลไหม
ไกลไหม
ไม่ไกลมั้ง
เอ้ยนี่เขาชอบเราแล้วภาษาอังกฤษพอได้ไหม
เฮ้ย ภาษาอังกฤษพอได้บ่ครับ
ไม่ได้
อ๋
นี่สุดยอดเลยไง
อ โอ้
ของดีเขาชอบเรานี่คือเขาชอบเราใช่
อันนี้คือเขาชอบเรา
ไปได้ยังอ่ะ
ฮะ
ไปได้ยัง
บอกลาน้องก่อนสิ
อ้าวไหนบอกชอบกันทำไมลาเป็นลาไปไหนแล้วอ่ะ
เขาตอนนี้คือกระเพาะปัสสาวะเขาไม่ชอบตัวเองละ
ตอนนี้พี่อยู่หลายคนนะเดี๋ยวไปเจอกันสองคนได้ไหม
อ๋อ โอ้ย 2 ต่อ 2ได้เลยเนาะครับโอ้
มีไลน์ไปขอไลน์ขออะไรเขาไป
ลายคืออะไรครับ
เอาไปเรียบๆแล้วกันไม่ต้องมีไลน์หรอก
ไปแล้วนะ
สวัสดีนะคะ
ปล่อยพี่เขาไปฉี่ก่อน
แล้วพี่ว่านถือกีตาร์มาทำไมครับ
อ๋อเขาให้ถือน่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นคนดีจังครับเชื่อคนง่าย
ใช่ครับโอ้ถ้าเชื่อคนยากไม่ได้มาช่องนี้อยู่แล้วฮะ นี่คนดูเขาแบบอิ่มเอมจนร้องขอชีวิตนะนุ้ยพอแล้วพี่ฮามากเลยนุ้ย
อยู่ในจอ อันนั้นเขารักหรือรังเกียจ
พี่เขารักเขาบอกโอ้ยพอแล้วนุ้ยพี่ขำจนแบบขำตัวโยนหมดแล้ว
ตัวโยนเป็นยังไงเหรอฮะ
ตัวโยนเขางี้ไงเล่า
ไหนพี่ว่านทำให้ตัวโยนของพี่ว่าน <laughs> อ๋อนี่คือคำตัวโยน
ใช่เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าคือรายการคุณมีเวลาให้ผมกี่นาที
โอ้ยได้ทั้งวันเลยฮะ
พูดเป็นเล่น
โอ้จริงๆอ๋อใช่ครับผม
รายการนี่คือเป็นจดหมายเหตุเหรอ เรามาร้องเพลงด้วยกันได้ไหมล่ะเราแต่งเพลงให้แบบไข่นุ้ยไหมล่ะถ้างั้นช่วยกันแต่ง
เฮ้ยเอา อุ้ยมีเพลงเป็นของตัวเอง
พ่อแม่คุณนะมีลูกกี่คนคุณเป็นคนที่เท่าไหร่
จริงๆมีเป็นโรงงานเลยครับผมเพราะนุ้ยเป็นของรีไซเคิลครับพ่อแม่น่ะปั๊มออกมาเยอะมากใช่
คงว่างมากสินะพ่อกับแม่
เป็นเครื่องจักรอันใหญ่ๆก็ปั๊มมาปุ๊บ
ได้ยินเสียงปั๊มไหม โอเคครับก็คือว่าคุณมีพี่น้องแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยได้สนิทกัน
ถูกต้องครับ
แล้วคุณเป็นนาคสายพันธุ์อะไร
ใช่ เป็นนาคสายพันธุ์ทวีปเอเชียใต้ครับผม
พื้นเพต้นกำเนิดคุณอยู่ที่ประเทศอะไร
พื้นเพ ก็อยู่ที่พื้น
อยู่ที่พื้นแล้วเพอยู่ที่ไหน
ใช่ เพอยู่ที่การเล่นของหัวใจ
เฮ้ยจ้า แหมทันกันนี่มันคู่หูกันชัดๆในเพลงนี้เพลงของไข่นุ้ยเนี่ยจะมีชื่อไข่นุ้ย
ครับผม
จะมี
ทวีปเอเชียใต้ครับ
ทวีปเอเชียใต้นะจะมีพื้นเพ
แล้วก็พื้น ครับผม
จะมีแม่ปั๊มฮะ
เหมือนแม่พิมพ์อะไรอย่างงี้ป่ะเวลาทำ
แม่ปั๊มแม่ปั๊มแม่ไม่พิมพ์แม่ปั๊ม
อ๋อแม่ปั๊มเลยโอเค
แม่ปั๊มนะ จะเอาไงจะแม่ปั๊มหรือพ่อปั๊ม จะเอาไง
เอาแม่เลยเอาแม่ปั๊มครับ
ไอ้นุ้ยเอาไง เอาแม่ปั๊มนะหรือเอาพ่อปั๊มหรือไงหรือจะพ่อแม่ปั๊ม
แม่ปั๊ม พ่อแม่ปั๊มก็ดีฮะได้ครบสองคนเพราะรักบุพการี
นะ อ๋อรักกันดีงั้นเอาพ่อแม่ปั๊ม
พ่อแม่ปั๊ม
เห็นไหมว่าเนี่ยเราพูดธรรมดาฮากันตัวโยนกล้องเจออีกแล้วเห็นไหมโธ่
โอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โห
สุดยอดไปเลยอย่าไปพูดเรื่อยเปื่อยนะไม่ใช่เดินไปเจอใครแล้วแบบพ่อแม่ปั๊มโดนตบเลยไม่ได้ลำบากนะสวัสดีครับพี่ชายพ่อแม่ปั๊มเรียบร้อยนะอ้าวเพลงดีกว่าเพลงดีกว่า
เอาเป็นคำต้องห้าม โอเคครับผม มีเพลงครับผม ชอบเพลงแบบ เพลงที่เพราะอะฮะ เอาสนุก
เพลงที่เพราะเกิดมาจากเพื่อนที่ดี
เพราะ ดี
แล้ววันนี้ผมอยู่กับนาค ที่มีชื่อว่าไข่นุ้ย เขาเป็นนาคจากภูมิภาคเลยนะ
ทวีปเอเชียใต้ครับผม
ทวีปเอเชียใต้
โอ้โห
เขามีแม่ปั๊ม
ว้าว
เขามีพ่อปั๊ม
ฟูฟู
พ่อแม่ปั๊ม
ว้าว
เขาอายุ1 ปี
1 ปีครับ
ยังไม่มีแฟนสักท
ก็มีครับผม
ี จบจากคลิปนี้ถ้าเกิดมีใครสนใจ add friend มาได้หรือว่าดูรายการเขาได้ตลอดป
ยูยูฮูฮูยี่ยู
ี ไข่นุ้ย
ไอ้นุ้ย
ไข่นุ้ย
เย่ นุ้ยเองฮะ
เอาละครับท่อนนี้ไข่นุ้ยจะแรปนะครับเชิญนะครับ8บานหนีตาย
เดี๋ยว อะไรนะ
ไป
สวัสดีครับผมชื่อไข่นุ้ยแล้วก็จะเป็นตัวยุยยุยนุ่มๆยุ่นยุ่นแล้วก็ผมไม่รู้ไม่มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นแต่ที่มีตอนนี้ก็คือคิมิโนโตะโอโฮโอโฮเฮอย่าลืมดูชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆที่รู้คือพี่ว่านหล่อมากเลยครับ
นี่คือการ
เฮ้
featuring นี่แหละนี่แหละโอ้ยนุ้ยน้องรักของพี่
อ๋อนี่คือการ featuring โอ้โหกลายเป็นน้องรักแล้ว
นายคือแรปเปอร์นะ
อ๋อแบบคนที่ชอบห่ออาหารเยอะๆอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นั่นแรปแซนด์วิชไม่ใช่อร่อยดี
แซนด์วิช
นาคนี่แหละย่างเกลือได้ไหม
เฮ้ย
เห็นไหมที่เราคุยกันแค่ย่างเกลือเนี่ยคนดูฮากล้องเจิกอีกแล้วโอ้โหฮากันตัวโยน
เกลือ ตำรวจ
ตำรวจไม่ค่อยช่วยหรอกจริงๆตำรวจวุ่น
โอ้ก็จริงนะนุ้ยก็ว่าอย่าง
ตำรวจรีดไถ
สวัสดีครับพี่บีโลน่ะ
สวัสดีเอาอย่างนี้นะจะได้จบแบบอิ่มเอมเพราะว่าอยากเป็นคนสนุกคนตลกใช่ไหม
อ๋อ ครับผม ใช่ครับผม
เอาละครับคนดูเตรียมฮานะฮะเคลียร์หูให้พร้อมอุดจมูกแล้วก็เคลียร์หูจะได้แบบรับความฮาเต็มที่
ฮ่าฮ่า โอเคได้เลยครับ
อุดจมูกนี่เคลียร์หูเลยฟืด ถ้าผมพูดคำว่าประคุณจะนึกถึงคำว่าอะไรครับ
ประหยัด
ถ้าผมพูดคำว่าประคุณจะพูดคำว่า
ประโยชน์
ประยุกต์ก็ได้ประยุกต์
เอาประยุกต์
ถ้าผมพูดคำว่าประคุณจะพูดคำว่า
ประปา
ประปาเก่งมากถ้าผมพูดคำว่าประคุณจะพูดคำว่า
ประท้วง
ประท้วงสุดยอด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 เอาไปต่ออีกสักอันสองอันนะเผื่อคุณไปได้ถ้าผมพูดคำว่าประคุณจะพูดคำว่า
ครับ ประโยชน์
ได้เอาไปต่ออีกสักอันสองอันอ่ะถ้าผมพูดคำว่าประคุณจะพูดคำว่า
ประมาทประมาท
เอ้ ยสุดยอดนี่คือนี่มีคนไม่ตันนี่ตลกไอเดียตลกครีเอทีฟ
โอ้ยโอ้ย ครับครับผมมันไฟมาแฮะมัน
เฮ้ย ลองไหมลองพี่ชาร์ปสักอันหนึ่งไหม
พี่ช้าครับถ้าผมพูดคำว่าปะพี่ช้าก็ต้องพูดว่า
เอ้
โอ้ย
ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยสุดยอดนี่เราคือทีม
ใหญ่อลังการ โอ้ประเทศโอ้
เอางี้นะจบคลิปแบบดีๆเลยนะเราคิดแทนคุณ softpomz น้องสาวที่น่ารักของผม
โอ้ได้เลยฮะ
ถ้าผมพูดคำว่าประคุณ softpomz จะพูดคำว่า
หยุด
ประยุกต์ประยุกต์อ๋อประยุกต์ใช้
ใช่กอไก่กอไก่เมื่อกี้ลิ้นพันกันนิดหน่อยครับผม
อ๋อเก่งมากเก่งมากเลยนะ
ประยุกต์ใช้เอาใหม่ดีกว่านุ้ยส่งให้พี่ว่านบ้าง
นุ้ยส่งให้พี่
ถ้านุ้ยพูดคำว่าประพี่ว่านพูดคำว่า
ประ
อ้าวหายไปไหนคะ
ไม่หายไปไหนก็ประประ
อ๋อประประงั้นถ้านุ้ยพูดคำว่าประพี่ว่านจะพูดคำว่า
ประ
พี่ว่าน play safe อะ
ไม่ play safe นี่คือเป็นคำทักทายในภาษาทรินิแดดแอนโตเบโกเนี่ย
อ๋อเหรอประเทศอะไรนะฮะ
ทรินิแดดแอนโตเบโก
เทเดออปโตโก
ทรินิแดดแอนโตเบโก
เทเลบัตโอเตปเตโก
ใช่มันจะอยู่แถวๆแบบไซปรัสปัทวิกรน่ะมันจะเชื่อมกันเป็นพรมแดน
อะไรนะ
ไซปรัส
ไซปรัส
เชื่อมกับปัทวิกร
เขาทักทายว่าไงนะฮะ
ประประ
ประประ
อ่ะฮะอ้าวลองประประ
อ๋อ ประประ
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 เดี๋ยวพี่พาไปเดินตรงนั้นมีไซปรัสปัทวิกร
โอ้ยนุ้ยไปนุ้ยไปไซปรัสปัทวิกร
คนดูนี่อิ่มเอมแล้วฮาตัวโยนมากฮาตัวโยน
อ๋อ พูดคำว่าประพูดคำว่า
ประ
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 ประประ
ประประถ้านุ้ยพูดคำว่าประโบโลน่าก็จะพูดคำว่า เนี่ยเห็นไหม
อ๋อปีโลน่าประ อุ้ยมีเสียงด้วย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณไม่เคยรู้นี่คือความลับของจักรวาล
โอ้จักรวาลครับผม
โบโลน่านี่คือเป็นแมว
บีโลน่าครับผม
โบโลน่านี่แหละ
บีโลน่า
เขารอดจากการเป็นแผ่นมาเป็นตัวได้ก็ดีแล้ว โบโลน่าเนี่ยนะเขาเป็นแมวที่มาจากพรมแดนไซปรัสปัทวิกร
ครับผม เขามาจากรัสเซีย
ไม่ใช่
อ๋อนี่โดนย้อมแมวมาเหรอ
นี่ไซปรัสปัทวิกรพ่ออยู่นวมินทร์ตัวนี้
อ๋อพ่ออยู่นวมินทร์อ๋อเท่ากับว่าอันนี้เนี่ยก็คือโดนย้อมแมวมา
ใช่ โอ้โห
นี่ไม่ใช่ตัวจริงก็เลยเทาเมี่ยมเลย
ยอม เท้าเมี่ยมเลย
อ๋อ มันตัวย้อมตัวย้อมโอเคก็เข้าใจได้
โธ่สีพ่นชัดๆคือที่ไซปรัสปัทวิกรเนี่ยคือประเนี่ยมันคือคำว่าดีอย่างบางทีเนี่ยอย่างกลับประเนี่ยก็คือว่ากลับก่อนนะดี
มากเลย อ๋อกับประและประท้วงอ่ะ
กลับปะ ก็ท้วงดีที่ท้วงมาเมื่อกี้โอเคดี
อ๋อ อ๋อที่ทักท้วงกันนี่เป็นเรื่องดีแล้วถ้าประวิตรอ่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์เสริมเนี่ยดี
อ๋อ
2หน่วยกิตวิทย์กายภาพดี
อ๋อแล้วประยุทธ์อ่ะ
แต่ส่วนมากก็จะเพลียๆหน่อย
ประยุทธ์อ่ะ
ก็คือยุทธนี้ดี
เอายุทธศาสตร์การอะไรตรงนี้ดี
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ใช่มึงจะเอาไงดีคือถ้าบอกว่ายุทธนี้ดีแต่ไม่ชอบก็คือว่ารัฐบาลที่ชอบใจไหม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
นี่จะแวะมาขอบคุณอีก
ใช่
ผมเพิ่งด่าไปเมื่อกี้
พี่ว่านบอกยินดีที่ได้รู้จักนุ้ยหน่อยเหรอคะ
ผมยินดีที่รู้จักคุณเราคือทีมไงอย่างภาษาอังกฤษ
สีเหลือง
สวยดี
ถูกต้อง
อ่าฮะมัสตาร์ด
ปุ๊บปุ๊บ ก็มัสตาร์ดเวลาบีบออกมามันก็ดังปุ๊บ
โอ้ผมใช้แบบซองอะที่ผมลองใช้แบบขวดแล้วเสียงมันสุ่มเสี่ยงมากเลย แบบเอ๊ะเฮ้ยอย่างนี้นะถ้านุ้ยคิดถึงพี่นะโทรมาเดี๋ยวพี่ให้นำบัตรไว้ถ้านุ้ยอยากจะไปที่ทำงานพี่
ครับผม
แค่แจ้งมาเดี๋ยวพี่เตรียมเก้าอี้ไว้ให้ มานั่งคุยกัน
นุ้ยไปได้เหรอ
ได้หรืออยากจะไปโผล่หลังคอนเสิร์ตพี่ มาได้เลย
จริงเหรอ
โทษฐานให้รู้จักกันแล้ว
รู้จักกัน
เพียงแค่คุณบอกรหัสผ่านให้ถูก
นั่นก็คือ
ถ้าเกิดมีคนถามว่าประคุณตอบว่า
ประ
สุดยอดนี่คือคนไซปัสปัทวิกร
โอ้สุดยอดเลยครับเย้
กูเหนื่อย
อ้าว